อาฟอร์มลี่นะคะ วันนี้พี่ไอรินจะมาทำขนมนะคะ คือเค้กกล้วยหอมกับ <laughs> คุกกี้เนยนะคะเนยสดนะคะนี่นะคะอุปกรณ์เพียบเลยนะคะ ไปหามาจากตลาดร่มผืนนะคะ โอเคค่ะงั้นเราเอาขั้นตอนแรกเลยค่ะ
ตักไม่เป็นลูก
วิธีแรกนะคะ ต้องตักเนยนะคะ เนยที่เราเอาไว้เคยทำบางกรอบนะคะ ใช้เนยเดียวกันเลยค่ะ นี่นะคะใส่ ประมาณนี้นะคะ ใช่ไหมคะคุณแม่
ค่ะ
นี่นะคะ ตัก แล้วก็ใส่นะคะน้ำตาล เราขอตักนะคะ
แม่ตักเองลูก
หนึ่งถ้วยใช่ไหมคะเอ้ยหนึ่งช้อน ตวง
ประมาณ5ช้อนโต๊ะ
อ๋อเหรอคะ
2
อ๋อช้อนแบบนี้คือช้อนโต๊ะนะคะ3
5แล้วลูก
5แล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้นับเลยค่ะ
5
โอเค แล้วเราก็ต้องคนนะคะ
ตีค่ะ เดี๋ยวแม่ตีให้ดูก่อนแล้วลองตีนะคะ
พี่ไอรินจะตีนะคะจะให้แม่ตีก่อนนะคะ ความจริงนะคะเราต้องใช้เครื่องปั่นนะคะแต่ว่าเครื่องปั่นนะคะ มันหายากนะคะ
ไม่หายากค่ะเราจะทำแบบ
มันไม่หายาก แต่เราจะทำแบบนี้
โฮมเมด
ใช้สูตรตัวเองนะคะ
อันนี้ เรายังไม่ลงทุนอะไรมากนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเราคิดว่าอร่อยแต่เราค่อยซื้อนะคะ
ค่ะ
โอเค
มือใหม่
เราหัดนะคะ ถ้า work เราจะขาย
อันนี้เราทำกินก่อนค่ะ
ใช่ค่ะลองทำนะคะ
ที่บ้านกินกันก่อนว่าผ่านไหม
ค่ะมาค่ะ
แป๊บนึงลูกให้แม่ตีให้เข้ากันก่อน
ให้คุณแม่ตีแบบนึงค่ะระหว่างที่คุณแม่ตีอยู่นะคะเราก็จะมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างก็คือกล้วยมีไข่นะคะเนยน้ำตาล นะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะมีถั่วแล้วก็ เกอรี่มอเซอร์ นะคะหม้ออบลมร้อนที่ใส่แล้วก็ อันนี้นะคะเอาไว้ลวก แป้งช้อนส้อมที่ตีถ้วย มีประมาณนี้นะคะโอเคเราคุณแม่ตีตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ
ยังเลย
ตรงที่ว่าน้ำตาลเริ่มเข้ากับแป้งเนยแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเริ่มคนได้ง่ายๆแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
หอมหอม
โอเคค่ะ
ครับ
นี่นะคะพี่อลินลองคนนะคะ
คนไปกระแทกกระแทกลูก อืม
ทำให้มันเข้ากันนะคะ ตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่ามี
คนในทางเดียวกัน
เกล็ดๆนะคะ โอเคขอบคุณกันนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้เทแล้วนะคะส่วนพี่อลีก็คนๆอยู่นะคะ ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะ แต่รู้สึกว่ายังมี ความรู้สึกว่ามีน้ำตาลอยู่นะคะ แล้วก็ต้องให้คุณแม่ร่อนแป้งนะคะ นี่นะคะร่อน แล้วเราก็ต้องตีข้างๆนะคะ นี่ค่ะ มีแป้งลงแล้วนะคะ ต้องค่อยๆนะคะ มันก็จะเอาแต่มีแต่อันที่เป็นก้อนๆนะคะ อยู่ข้างบน ใช่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็คนเอาเนยที่เรา
กระแทกกระแทกหน่อย
นี่นะคะ มา โอเคคนกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็อย่าลืมทำนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะขอร่อนแป้งกันค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเราจะไปอบกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อบอยู่นะคะน่ากินมาก ตอนนี้นะคะกลิ่นหอมล้นจอแล้วมั้งคะเนี่ย หอมมาก โอเคขออบกันนะคะ อบเสร็จแล้วจะให้ดูค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อบเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังอบอันที่ขายนะคะ เราก็จะมาลองชิมกัน แต่ตอนนี้นะคะ มันร้อนอยู่เราต้องรอให้มันหายร้อนนะคะ แต่ว่าก็เริ่มหายร้อนแล้วนะคะ เริ่มอุ่นแล้วเราลองชิมทีนี้ แต่เราขอล้างมือกันนะคะ
อืม
นี่นะคะ เราจะมาลองชิมกัน
ยุงกัด
อร่อยค่ะ ละลายในปากได้นะคะ ผ่านค่ะ สามารถทำขายได้ค่ะ เราก็จะมาเพิ่มพลังด้วยโออิชิกรีนทีนะคะ มี วิตามินซีนะคะ 200% เลยนะคะ
ลก
แล้วก็ผสมวุ้นมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ
อ่านดีๆ
นี่นะคะ แล้วก็ มีออยด้วยนะคะ โอเคค่ะ เราทำกันต่อเลยนี่นะคะ เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปผ่านไปได้ด้วยดีส่วนเค้กก็นะคะ เราก็จะต้องไปซื้อที่ใส่กันนะคะ ที่ใส่ขนมนะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยนะคะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมไปกินโออิชินะคะ Green Tea มี
เอาถ่าย
วิตามินซี 200% แล้วก็ผสมวุ้นมะพร้าวหนึบหนับเลยนะคะทุกคน
ถ่ายตี ถ่ายไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ค่ะ